หนึ่งเหรียญเงิน แล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดง และที่สำคัญณปัจจุบันระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ของนักกีฬา
กับสมาคมจักรยานมานานพอสมควร แล้วท่านก็เราเป็นตัวแทนของทีมชาติไทย เป็นตัวแทนเนี่ย สมาคมเราก็ได้มาสองเหรียญ ก็หนูก็รู้สึก
มิสเตอร์ฮาวิเครฟนะครับซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนที่รับแทนครับ เนื่องจากว่า ติดทีม ขอเชิญ ได้เหรียญทองแดงครับ อยู่กับน้องบีทนะครับแต่ว่าทำให้น้องบีทนั้นได้เหรียญรางวัลนะครับถึงแม้ ขอบคุณครับ
ในการแข่งขันเอเชียนเกมที่ปูซานเกาหลีใต้ ก็คว้าเหรียญทองมาได้ ท่านก็สนับสนุน มาโดยตลอด สะสมถ้าไม่ได้
เช่นกันครับ ประเภทถนนรถเรสครับ ถนน รถเรสเช่นกันครับ พันจ่าอากาศเอก ท่านประธานในพิธีนะครับท่าน ท่านนายแพทย์วาริน พัทลุงกร ขอบคุณครับขอเชิญทุกท่านลงจากเวทีนะครับ
ในงานเลี้ยงแสดงความยินดีในความสำเร็จ ของ เป็นกำลังใจกับรางวัลจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ขอกลับ
หยางจากฮ่องกงฮะ
ครับ
ก็คือการที่จะได้เหรียญทองแดงเนี่ยมันไม่สะใจเท่ากับการที่เฉือนชนะนักปั่นจากเวียดนามคือทีทัศน์